แม้ว่าสาธารณชนส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในฐานะเจ้าหญิงดีไซเนอร์ ผู้นำพาผ้าไทย และงานหัตถศิลป์ก้าวสู่เวทีแฟชั่นระดับโลก แต่เบื้องหลังพระปรีชาสามารถแห่งการสร้างสรรค์ทางศิลปะและออกแบบ ยังมีอีกบทบาทหนึ่งที่ทรงมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มพระกำลัง นั่นคือการเป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย นอกจากบทบาทในฐานะนักกีฬา พระองค์ยังทรงมุ่งมั่นพัฒนาวงการขี่ม้าไทย ให้เทียบเท่ามาตรฐานสากล และสร้างความร่วมมือกับองค์กรระดับนานาชาติ โดยมิได้ทรงเน้นพัฒนาเพียงความเชี่ยวชาญของนักกีฬา แต่ยังให้ความสำคัญกับบุคลากรเบื้องหลัง สุดยอดผู้ดูแลม้า และสุดยอดช่างเกือกม้า ซึ่งเป็นปัจจัยความสำเร็จที่สำคัญของทีม และทรงให้ความสำคัญกับศูนย์บริการสุขภาพ และเวชศาสตร์ฟื้นฟูม้า ยกระดับการรักษาที่ให้บริการทั้งม้าของหน่วยงานทหาร เอกชน และประชาชนทั่วไป รวมถึงการสร้าง Fürst Henry Arena สนามขี่ม้าในร่ม ที่ได้มาตรฐานเพื่อรองรับการแข่งขัน และอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่สนใจที่มีเพิ่มขึ้น Princess's Cup Thailand สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สิบเอ็ด ภายใต้แนวคิด Building the Bond Between Horse and Rider Discover the Joy of Horse Connection เน้นย้ำถึงหัวใจสำคัญของกีฬาขี่ม้าที่ไม่ใช่แค่ความเร็ว หรือพละกำลัง แต่คือความผูกพันและไว้วางใจ ระหว่างนักกีฬากับม้า ซึ่งทำให้สามารถก้าวไปสู่ชัยชนะด้วยกัน รายการ เอฟ อี ไอ ซี Youth Cup สองพันยี่สิบห้า ชิงถ้วยรางวัลของสหพันธ์กีฬาขี่ม้านานาชาติ ยกระดับสู่ Young Rider อายุ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด ปี ส่งเสริมนักกีฬาในรุ่นเยาวชนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รายการชิงถ้วยพระราชทาน ห้า ประเภท ศิลปะบังคับม้า Dressage การขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง Show Jumping Eventing สุดยอดผู้ดูแลม้า Best Groom สุดยอดช่างเกือกม้า Best Farrier นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่เปิดกว้างให้ทุกเพศทุกวัย หลากหลายไลฟ์สไตล์ อย่างเช่น การแข่งขันสุนัขใช้งานสากล การประกวดสุนัขสวยงามทุกสายพันธุ์ การแข่งขันวิ่งกับสุนัข หรือ Dog Fun Run นิทรรศการพระปรีชาสามารถ The Spirit of Eternal Grace มรดกแห่งความสง่างาม Kids Zone พื้นที่สร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนรุ่นใหม่ ชิลชิมช็อป Flea Market สไตล์ food truck เดินทางง่าย บี ที เอส สนามเป้าหรือ บี ที เอส อารี วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่ไม่ใช่แค่งานแข่งม้า
แปด
แต่คือเทศกาลแห่งความผูกพัน Princess's Cup Thailand สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สิบเอ็ด Building the Bond Between Horse and Rider Discover the Joy of Horse Connection.